ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ map Roblox ของเราเนาะพูดตามตรงเลยว่าผมนี่เป็นอะไรที่เบื่อกับ map Roblox มากๆเลยนะครับแต่แน่นอนครับ map Roblox มันจำเจซ้ำซากอยู่แล้วครับผมจึงเรียกได้ว่าไปเล่นเกมมือถือดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนก็มันก็จบไวไปไวเช่นกัน คือ map มันไม่ได้ตายเกมมือถือไม่ได้ตายเว้ยแต่ว่าผมเองอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าอิ่มตัวไวกว่าเกม Roblox อีกนะพูดไปเล่นไปนะครับแต่ว่าพอเอาจริง ๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Roblox แล้วก็ในเกมมือถือเองเนี่ยเอาจริง ๆแล้วเนี่ยคอนเทนต์เนี่ยถ้าเป็น Roblox เนี่ยมันวนๆเดิมๆซ้ำๆก็จริงมันน่าเบื่อก็จริงแต่ว่าผมออกมาจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะเรากลับไปเดิมๆวนๆซ้ำๆดีกว่านะสำหรับ map Roblox ของเรา ซึ่งถ้าเอาตามตรงแล้วเนี่ยในตัว map Tower Defense ของผมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้พูดตามตรงนะผมก็ยังไม่อยากกลับไปเล่นนะ ทุก map เลยไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Vanguard เลยก็แล้วแต่มันอิ่มเกินไปอะครับมันเต็มอิ่มแบบคือมันเบื่อมันเอือมแล้วอะกับ Tower Defense เนาะผมก็เลยคิดว่าจะรอ map ต่างๆ นานาในตัว Roblox ที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตัว Anime vs Zombie อะไรเงี้ยที่ว่าจะเข้ามาก็คิดว่าน่าจะลองเล่นดูนะ แต่แนวเกมก็ไม่รู้สิ ผมยังรู้สึกว่าถ้าเป็นแนวเกมแบบ action RPG แบบลงดันไปต่อสู้อะไรเงี้ยผมก็ไปเล่น Bleach Soul Resonance แน่นะคนที่จะมาดีกว่า เอาง่ายๆครับว่า map นี้เนี่ย ที่ผมช่วยทุกคนดูอยู่ครับ ก็คือ map Anime Ethernal เนาะมันคือแนว Simulator นะครับ ที่เอาตัวละครลงไปตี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 จบแค่นั้นแหละครับ ผมต้องการที่จะหาเกมแบบ AFK ง่ายๆ สบายๆเนาะก็เลยคิดว่าจะลงอยู่ที่ map นี้นั่นเองครับ แล้วก็ได้ลองเข้าไปเล่นนิดนึงแล้วเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับส่วน map ของ Anime vs Zombie เนี่ยก็มีroadmap ออกมาแล้วนะครับให้เห็นต่างๆมากมายก่ายกองเนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแหละแต่หลักๆ คือแบบเนี้ยใครที่อยากจะดูนะครับลองดูได้แล้วกันเนาะใครที่อยากจะเล่นหรือใครที่ไม่มีเวลา คือใครที่มันว่างจนเกินไปอะณตอนนี้ผมรู้สึกผมว่างจนเกินไปแล้วรู้สึกว่าคอนเทนต์ในทางมือถือเนี่ยมันทำอะไรไม่ค่อยขึ้นแล้วผมเลยโอเคกลับมาเล่น Roblox ดีกว่านะครับ YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง 7 โอซาด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับ โดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับ ลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ JEJEJE เพื่อรับส่วนลดอีก 20 บาทด้วยนะครับ มาดูกันดีกว่าครับสำหรับตัวโค้ดตัวเกมเนี่ยมันจะแจกโคตรเยอะเลยครับ ดูดีๆนะ เยอะมากนะฮะ คือเอาจริงผมใส่ทุกโค้ดมันจะมีอันเนี้ย Roblox was broken เนี่ยใส่ไม่ได้นะครับ มันใส่ได้ยาวจนถึงประมาณ ประมาณนี้มั้ง 12 ตุลาคมถ้าผมจำไม่ผิดมันใส่ได้เยอะเลยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามันจะมีคูปองตั๋วฟรีให้เราเนี่ยได้กดได้แล้วก็เอาง่ายๆครับแบบนี้เนี่ยพูดกันตามตรงเลย มันเป็นแบบที่สายฟรีเล่นได้อะครับ แล้วก็ใครที่ใช้เวลา spend นะครับ หรือว่าเล่นแบบ AFK ตีมอนไปเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งได้คูปองใส่โค้ดอะไรมาเนี่ยลงดันไป คุณก็สามารถซื้อ game pass ทุกเกมดีๆได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่รีบนะฮะ อย่างผมเนี่ยโอเค ผมรีบเล่นรีบเลิกเนาะตามนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเล่นเอาแบบสนุกๆอ่ะ รอพวกตัว Bleach Soul Resonance หรือเกมอื่นๆใน Roblox ที่มันน่าจะสนุกหรือว่าเป็นแนวใหม่ที่ผมเล่นแล้วมันไม่เบื่อเนาะเออก็ตามนั้นละกันนะครับณวันนี้ก็เอาเพียงแค่นี้ไปก่อนละกันเนาะป่ะเอาว่าผมลองเข้าไปเล่นแล้วแหละพูดตามตรงว่าเฮ้ยเออโอเคว่ะมันก็ simulator ทั่วๆไปอ่ะแต่ผมเห็นจำนวนคนเล่นแล้วเออผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะจากวันนั้นที่ผมดูกับ live stream ที่เรายังเล่นกันอยู่นิดหน่อยอะวันนั้นแค่2-3 หมื่นคนเองเนาะเออแต่วันนี้70,000คนแล้วผมว่าเฮ้ยเออยอด active คนมาเล่นเยอะแล้ววันนี้เกมมันอัปเดตพูดตามตรงเลยมันยาวจนถึงอัปเดตที่ 21 แล้วอะเยอะมากๆแต่ผมก็จะค่อยๆเล่นไปค่อยๆ AFK ไปแล้วกันนะครับใครที่เล่นอยู่คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันนะครับว่าเกมนี้เป็นยังไงดียังไงอัปเดตดียังไงใครที่เล่นอยู่ยกมือขึ้นหน่อยละกันนะครับช่วยคอมเมนต์ไว้ป่ะเดี๋ยวผมจะจัดนะครับตัว game pass ทั้งหมดตรงนี้เลยละกันนะครับเพราะอย่างที่บอกนะสายฟรีเล่นได้ครับคุณก็ค่อยเล่นไปมันจะค่อยมีแต่ว่าผมเนี่ยมันเป็นสายรีบไงก็ไปลุยกันดีกว่านะครับค่อยๆซื้อ game pass กันไปเลยนะฮะตามนั้นอุ้ยทำไมซื้อแล้วเลียครับพี่เอออ่ะค่อยๆไล่ซื้อไปไม่รู้มีอะไรบ้างอ่ะผมซื้อยัดหมดอ่ะเออตามนั้นนะครับป่ะลุย let's go เฮ้ยแล้วเวลามันซื้อมันต้องมา cooldown refresh แบบนี้ตลอดเลยเหรอค่อนข้างน่ารำคาญนะเอาจริงเออนะหรือว่าเรากดปิดได้ไหมอ่ะผมไม่ค่อยชอบเลยซื้อทีต้องมา refresh ทีหนึ่งเออนะอ่ะลองดูดิ buy โบะ <laughs> buy โบะปุ๊บกดปิดเฮ้ยได้อยู่วะไม่รู้เหมือนกันเอา VIP ป่ะ ปุ๊บถ้ากดปิดอ่ะลองดูดิ buy โบะอ่ะเดี๋ยวลองดูนี่ดิ buy แล้วกด continue ดิไอ้พวกที่เราซื้อมามันจะลงไปอยู่ข้างล่างไหม เออเฮ้ยเออลงไปอยู่นะเท่ากับว่าโอเคเดี๋ยวเราซื้อสักแถวหนึ่งแล้วเราก็ค่อยแบบกด refresh สักรอบหนึ่งแล้วกันหรือกด continue เนาะเออไปงี้เรื่อยๆไปงี้เรื่อยๆนะฮะคือเอาจริงในเกมเนี่ยผมกดตัว fast clicker มาแล้วนะฮะคือมันเป็นตัว เรียกว่าไงดีมันเป็นตัวฟรีอะเออนะครับมันมีของฟรีอยู่ก็คือแบบเราใส่โค้ดไปเงี้ยเราก็ได้แล้วอะนะครับเราก็ได้เรียกว่าไงดีเราก็ได้พวกแบบ game pass ฟรีๆแล้วนะประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็เลยคิดว่าอย่างที่บอกครับสายฟรีเล่นได้นะแต่ผมคงขี้เกียจเป็นสายฟรีอะคือมันเติมได้อยู่แล้ว Robux ผมก็มีเยอะอยู่แล้วเนาะผมเลยไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้อยู่แล้วนะอ่ะปะลุยนะคือพูดตามตรงว่า Robux ตัวนี้เราเตรียมไว้ให้กับเกม All Star to Defense นะฮะแต่ <laughs> เกมแม่งตายไปก่อนนะฮะบวกกับโดนเสียบิดด้วยเช่นกันนะฮะเออนะฮะน่า จะของเก๊อะเสียเรานะฮะไม่หายไปเลยนะอุ้ยไม่พูดดีกว่าโทษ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 เสียเห็นบอกว่าพร้อมแล้วแล้วพร้อมแบบว่าวันนั้นเสียเข้ามาบอกเสียพร้อมแล้วผมว่าน่าจะพร้อมบิดอะไม่น่าพร้อมเปย์อะดูจากสภาพแล้วนะฮะตามนั้นเนาะใครที่ตามเสียไอได้ก็ตามหน่อยแล้วกันนะนี่ผมไม่ได้ว่าเขาด้วยแต่ว่าเสียเขาบิดผมมาหลายรอบแล้วนะฮะคือผมไม่ได้ว่าเขาจริงๆนะเขาบิดผมมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนนี่แม่งจะสิ้นปีแล้ว นะฮะเสี่ยเขาเข้ามาในช่องผมเนี่ยเขาบอกว่าโอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ผมเลยรู้สึกว่าเอ้าแล้วเขาพร้อมทีไรเขาหายไปทุกทีแสดงว่าเขาพร้อมบิดใช่ไหมตามนั้นกลายเป็นบ่นถึงเสี่ยอีกแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้บ่นเสี่ยนะเสี่ยผมจำได้ผมรู้นะว่าเสี่ยรวยมากแค่ เศษเงินเองเสี่ยเอ้ยนะมา donate ผมก็ได้นะเสี่ยนะผมรอเสี่ยอยู่ทุกๆไลฟ์เลยนะฮะตามนั้นเนาะอ่ะมาเรามาเข้าเกมกันดีกว่านะครับอ่ะตามนี้ไอ้นี่ไม่น่ามีแล้วเพราะว่า fast clicker มันไม่ขึ้นน่ะนะแต่ในเกมผมได้ไปแล้วแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าประมาณนี้อ่ะเราไปดูกันซึ่งผมชอบอย่างหนึ่งเว้ยเกมเนี้ยมันจะมีการ create private server นะฮะก็คือเซิร์ฟ V ของเราเนี่ยแหละคือมันไม่ต้องซื้อเว้ยคือเรียกได้ว่ามันเป็นการสร้างเซิร์ฟ V ฟรีเลยนะไม่ต้องไปแย่งบอลกับใครเขาเนี่ยคือผมชอบมากและอย่างหนึ่งเกมSimulator นะตอนนี้เนี่ยพูดตามตรงเลยมัน คือทุกๆ map ที่ผ่านมามันต้องซื้อแล้วมันต้องแบบ renew นะครับไปเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนาะผมก็เลยไม่ค่อยสันทัดตรงนั้นเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่ามันจะเสียแค่นิดเดียวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบต่อรายเดือนเนาะเอามาเราดูนะสำหรับตัวเกมนะฮะเราเข้ามาแล้วเนี่ย ต่อยโง่ๆอย่างนี้เลย เห็นปะ มีแค่นี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมปิดเสียงเกมหน่อยได้ไหมผมรู้สึกว่าเดี๋ยวมันอาจจะผิดลิขสิทธิ์นะฮะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปตัดข้างในทิ้งแล้วกันเนี่ยฮะมันคือตีโง่ๆอย่างนี้เลยคือมันก็คือเกม Roblox แหละนะมันไม่ต้องเอาอะไรสวยมากมายนะครับมันเป็นเกมโง่ๆแบบนี้เลยนะฮะตามนั้นเนี่ยก็แค่ตีแค่ต่อยไปจบนะฮะแค่นั้นแหละมันคือ simulator แหละครับแต่ประเด็นคือเนี่ยมันพอมันเข้ามาผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังคงเป็นเกมที่โง่อยู่ดีนะเอาจริงๆคือ Roblox คือเรียกได้ว่าคนเล่นมันไม่ได้โง่นะเว้ยอันนี้ผมว่าไว้ก่อนนะคือคนเล่นอ่ะมันฉลาดแหละในเกมที่เล่น Roblox คือผมว่ามันเป็นเกมที่สร้างเขาเรียกว่าไงดีมันสร้างจินตนาการให้ทุกคนนะครับได้คนเล่นเนาะแล้วก็เกมเหล่านี้คนที่เล่นแบบ 70,000 80,000 คนเนี่ยคือพูดตามตรงเลยฮะมันก็คือเด็กเล่นอ่ะผมเองยังติดเลยเอาจริงนะเกมแบบนี้ขายผมได้ง่ายๆนี่ผมก็เอานะเห็นป่ะผมเสีย Robux ไปตั้งเท่าไหร่แล้วอะใช่ไหมคือเปิดมาเนี่ยตัวเกมมันมี teleport ไปหลาย map เลยแต่ว่าผมยังเปิดไปได้ไม่เยอะนะฮะเนี่ยดูดิโอ้โหแบบ19 map โคตรเยอะนะฮะแล้วผมเพิ่งอยู่ map แรกผมรู้สึกว่าเอ้ย enjoy ดีว่ะค่อยๆเล่นไปแล้วกันนะครับแล้ว map แรกเนี่ยมันจะมี rank up นะครับในการที่แบบเฮ้ยพอเราต่อยลมไปแล้วเนี่ยได้ energy มาแล้วก็กด rank up ไปครับตัวเรามันก็จะแบบมันก็จะ reset กลับไปเหมือนเดิมอะไรเงี้ยใครที่ปล่อยคูณไปก็ค่อยๆกลับมาแล้วกันเนาะใครที่แบบต่อยลมต่อยอะไรเงี้ยเนี่ยก็ค่อยต่อยไปต่อยมาแล้วก็ avatar leveling อย่างเงี้ยผมทำตัวนี้เลยเป็นเลเวล100แล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวมันมีตัวอื่นด้วยเหรอ อ้าวอันนี้ผมไม่รู้อะ ผมก็คิดว่าผมเป็นคูรูลินเรื่อยๆนะเอาเวรกรรมแล้วทำไมพี่ auto upgrade ผมล่ะครับน่ะ อ่ะ ผมไปเป็นตัวหยำฉาแล้วเอ้าจริงเหรอคือมันเอาตัวอื่นมาเป็นได้เหรออ๋อแล้วนั่นผม20ไปแล้ว โอเคคือผมใส่โค้ดไปแล้วไงตามนั้นนะอันนี้แสดงว่าผมก็เอาตัวอื่นมาได้ดิใช่ป่ะ ผมใส่โค้ดไปได้นี่หยำฉาต้องไป up level อีกเนี่ยแสดงว่าว่ะแสดงว่าในกรณีเนี้ยถ้าเราจะเก็บตัวละครแบบเทพๆเลยอ่ะแบบตัวแดง mythical แล้วก็เป็นระดับ phantom เหรอโอ้ยเพิ่มตั้ง45เลยเนี่ยแสดงว่าด่านไกลๆแม่งเพิ่มเยอะกว่านี้แน่นอนนะฮะก็นี่แหละนี่คือ simulator เนาะแนวนี้มันคือแบบปล่อยทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนเนาะอ่ะเรามาจุ่มกาชาเดี๋ยวผมสุ่มได้10อันน่ะก่อนหน้านี้แบบสายฟรีสุ่มได้5อันอยู่แล้วเนาะที่ผมแบบจดกด game pass หมดเลยป่ะลุย let's go นะฮะ เอายังเรื่องขายทิ้งหมดเลยนะฮะแล้วก็จะมีพวก reward เนาะอันเนี้ยคือคุณอยู่นิ่งๆเนี่ยคุณนั่งรับของรางวัลไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนั่งรอเนี่ยเห็นป่ะเครดิตอันเนี้ยมันทำให้คุณแบบเล่นเป็น free to play ได้นะครับผมจะพาดูร้านค้านิดนึงแล้วกันนะครับใน shop เนี่ยคุณจะเห็นว่าเฮ้ยทุกอย่างมาเป็น Robux หมดเลยว่ะอะไรเงี้ยแต่จริงๆพอใส่โค้ดเข้าไปอย่างใน Discord ที่ผมให้ทุกคนเห็นนะเนาะใส่โค้ดเลยโคตรเยอะเลยนะฮะแล้วคุณสามารถ Robux ตรงนี้ซื้อเป็นเครดิตพวกนี้ได้ด้วยเช่นกันเนาะก็แน่นอนฮะคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวนี้ได้ปะเป็นเครดิตเนี่ยสายฟรีซื้อได้โคตรชิลเลยนะฮะในสายฟรีซื้อได้ซึ่งผมเนี่ยซื้อไปหมดแหละผมจะมีอันที่ผมซื้อเป็นฟรีมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยผมจะมีเป็นfast click นะครับ อยู่ไหนวะนี่ผมมี fast click อันนึงเลขอันนึงจำไม่ได้แล้วอะไรน่าจะเป็น lucky บ้างหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนาะที่ซื้อเป็นไอ้นี่ไปเนาะเนี่ยถ้ากับว่าคุณเป็นสายฟรีคุณสามารถซื้อได้แล้วคุณก็เอาเครดิตตัวเนี้ยมาสุ่มฟรีได้เช่นกันหรือไม่ก็ถ้าคุณแบบอยากจะเติมมี Robux เลยก็สุ่มสักนิดนึงก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มเป็น Exclusive Star สักนิดนึงแล้วกันเอาเป็นสัก899สักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะปะ let's go ลองดูซิว่าผมจะได้อะไรในนี้บ้างไหมนะฮะลองดูซิจะเกลือเยอะเท่าไหร่ดูดิโบะ เฮ้ยโอ้โหก็เยอะ โบะ เย็ดขี้ได้มิลิมมา2ตัว เอาอย่างเรื่อง นะฮะผมได้มิลิมมา2ตัวเฮ้ยเดี๋ยวผมไปดู rate หน่อยดิมันยังไงวะน่ะ ไหนดูดิโอ้โหเดี๋ยวนะต่อยผมเป็นทีเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว1.93 ทีเลยเหรออะไรวะน่ะอันนี้มันอำนาจแห่ง pay to win นะเนี่ยโอ้โหดูดิโอ้โหผม rank up ยับ โอ้โห ผม rank up ยับยับดูดิ นะฮะคืออำนาจแห่ง pay to win จริงๆมันก็เป็นทุกเกมอะเนาะใครที่พอจะรู้อยู่แล้วเนาะคือเกมทุกเกมอะฮะไม่ว่าจะเป็น Roblox หรืออะไรก็ตามอะแม่ง pay to win หมดอะพูดตามตรงนะใครที่บอกว่า Roblox แม่งไม่ pay to win แม่ง pay to win หมดอะคือแล้ว Roblox นี่คือเรียกว่าเป็นเบื้องต้นของการ pay to win เลยนะผมจะบอกให้นะ Roblox นี่แม่งคือที่สุดนะฮะคือผมเองเนี่ยมีนิดเดียวแต่เชื่อว่าผมแม่งโคตรสุลต่านใน Roblox อะแต่ในสุลต่านของผมเองอะไปเทียบกับเกมมือถืออะผมแม่งคือตอกต่อยเว้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงเกมมือถือแล้วผมเองก็ไม่ได้น้อยกว่าใครเนาะผมก็เป็น top 100อยู่ในเรื่องของPVP อะไรเงี้ยนะตามนั้นนะฮะไม่ได้อยากจะขิงแต่อย่างใดนะแต่ว่าเรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่าใน shop เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะเนี่ยมีเป็น Demigod หรอจากเรื่องอะไรวะจำชื่อไม่ได้ไม่เคยดูแล้วก็อะไรมาริโอไม่รู้ตัวอะไร <laughs> มาริโอนะฮะและอันนี้เป็นอะไรอ่ะ limited pack หรอ999โอ้โหได้อะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ได้ตัวละครเป็น rank supreme เชี่ยอะไรวะเนี่ยเป็น B เลยอ่ะ อีหยังวะคือนี่มันควรซื้อป่ะนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะจัดมาก่อนละกันนะครับ999เองป่ะลองดูแล้วกันนะฮะ มา let's go ลองดูไม่รู้ได้อะไรบ้างนะอ่ะเรากดไปเด้เอากดไปแล้วอ่ะซื้อไปแล้วอ่ะไม่เด้งอ่ะ โบะโอเคเด้งเรียบร้อยนะได้ตัวละครมา2ตัวไม่รู้ทำอะไรได้แต่เหมือนจากที่ดู <laughs> มันกากแล้วมันไม่เด้งเข้าใส่ให้ผมอ่ะ นะฮะไหนลองดูซิอ่ะนี่ inventory ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะอ่ะเดี๋ยวนะแล้วตัวละครผมหายไปไหนหมดอ๋อมันเป็นแชมเปี้ยนตรงนี้ 54B 70B อ้าวแล้วทำไมพี่ใส่มั่วครับ Equip Base ดิ เฮ้ยแสดงว่าโอ้โหไอตัวนี้ 999 Robux นี่แม่งคือแรงกว่าเนี่ยระดับ Supreme และไอ้พวกนี้คือ 70 แสดงว่าซื้อไอ้ 999 เมื่อกี้ดูคุ้มกว่านะ ในตัวนี้ไม่ต้อง 238B อ่ะ นะฮะ ไหนเรามาดูซิไอตรงเมื่อกี้ นี่ใช่ไหมเนี่ย 899 ผมว่าไอ้ star exclusive อ๋อจะเป็น exclusive star เท่ากับว่า ถ้าคุณอยากได้บรูคคุณก็ต้องมาเอาตรงนี้นะ ซึ่งเอาจริงก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะ เล่นเป็นสายฟรีก็ได้นะครับ ผมเอาแค่นี้แหละ ผมเอาแค่มิลิมนะฮะ เฮ้ย เอาเรื่องอันนี้ 238หรอ เดี๋ยวดูดิ เฮ้ย ผมว่าแม่งเท่ากันเลย เอาจริงนะ ซื้อเนี้ยแม่งการันตีตั้งหนึ่งตัว คือจบเลยนะฮะ ดูดิ เรายังไม่ได้ไปไหนเลย เรายังมา rank up ตรงนี้อยู่เลย <laughs> ดูดิ ขึ้นเรื่อยๆ คุณดู energy ผมเด้งดิ โอ้โห บอกเลยว่าทั้งวันทั้งคืนผมยืนอยู่ตรงนี้แหละ เอาจริงนะ นะฮะ แล้วก็ไอ้เรื่องวงโจมตีเนี่ยผมไม่รู้มันเพิ่มยังไงจริงๆ คิดว่าน่าจะต้องไปด่านไกลๆเลยแล้วก็เพิ่มเอานะครับในด้านตรงนี้เนี่ย ผมน่าจะเอา เดี๋ยวนะ ผมใส่อวตารเป็นตัวนี้เหรอ โอ้ เรา up เลยนะฮะ max level up เลยนะฮะ โบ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 อุ้ย อ๋อ มันเป็นอวตารโซเหรอ พี่ก็เอาแพงเลยดิ แต่ไม่เป็นไร เอาไปแค่นี้ก่อนละกันนะฮะ ตัวละครผมก็จะแบบ drop นู่นแหละ มันมี enemy อวตารโซอะไรนู่นนี่เยอะแยะนะฮะ เนี่ยบนหัวมอนเห็นป่ะ มันจะมีพวกแบบของ drop อันเนี้ยคุณสามารถเดินไปตีมันได้เลยนะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย cosmetic เหรอ the fuck อ๋อ โอเค โอ้โหเป็นหลักแสนเลยนะเนี่ย K เหรอ โอ้ น้อยของผมเยอะกว่า <laughs> มี dungeon ด้วยนะนี่เดี๋ยว dungeon เราเข้าค่อยเข้าไปดูกันนะครับ แล้วก็ food shop เอาอย่างเรื่องเนี่ยคือเอานี่แค่แบบแรกอะเนี่ย ผมยังไม่ได้ไปตีตัวอื่นเลยนะ ผมแบบคือเอาจริงตรงนี้มันไม่ต้องสุ่มแล้วอะ <laughs> ผมไม่ต้องสุ่มเพราะมันมาเล่นแล้วอะมันแค่แบบของกากกุกอะใช่ป่ะ อย่างนี้คือผมก็แค่ไล่ทำ quest ได้เลยนะ ถูกไหมไหนว่า quest อยู่ไหนวะ เนี่ย defeat อะไรนะ เทียนฉานคือตัวอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยน่าจะตัวนี้ เนี่ยผมวิ่งเลยวิ่งชนเลยมี dash ได้ไหมเนี่ยโอพิโกโลก็ง่ายเกินนะอ่ะเดี๋ยวผมไล่เอาหยำฉาไปหมดก่อนแล้วเอ้ยไม่หยำฉาทิจิทังนะฮะเนี่ยไล่ตบไปหมดเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไล่ทำ quest ไปเอาจริงมันพอเติมเยอะอย่างงี้มันน่าเบื่อนะ คือมันแรงเกินไปอ่ะแล้วคือมันกลายเป็นผมเบื่อเว้ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันก็จะกากไปเองนะผมเชื่อสักประมาณสักชั้น10ชั้น11แหละผมว่า damage ประมาณนี้น่าจะถึงแค่ประมาณชั้นนั้นแหละน่าจะไปได้ไม่ไกลนะผมคิดว่าเดี๋ยวระหว่างนี้เราไล่ตบทำ quest ไปเรื่อยนะฮะเอาแล้ว quest กดยังไงวะเนี่ย เอาแล้ว quest ส่งไงอะ มันสามารถ dash เร็วๆกว่านี้ได้ไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะอันนี้นี่ป้าย quest อยู่นี่นี่ฮะป้าย quest complete เลยนี่เราได้กุญแจด้วยนะแล้วกุญแจเนี่ยเราน่าจะเอาไปซื้อของนะครับอันเดี๋ยวระหว่างนี้เราต้องไปตีไอ้ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะไม่รู้อ่ะนี่ rank up ไปก่อนแล้วกันเราต้องไปตีอะไรนะจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะลูกโกคูอ่ะโกฮังใช่ไหม <laughs> ลืมชื่อเฉยนะอ่ะปะนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น แต่ผมอยากแบบวิ่งไวๆบ้างอ่ะคือมันนี่มันช้าสุดแล้วผมอยากไปไวกว่านี้อ่ะไม่เป็นไรอันนี้ก็ยืนตีนิ่งๆไปแล้วกันนะประมาณนี้ฮะนี่คือคร่าวๆของเกมที่แค่นี้ก็จบแล้วอะคือ damage แม่งไวเท่ากับคนที่เล่นมาเป็นเดือน ไม่หรอกเล่นมาแค่วันเดียวเขาก็ทำ damage ได้ขนาดนี้แล้วเพราะว่าเห็นจากที่คนก็พูดมาว่า map นี้แบบเล่นวันเดียวก็ไปถึงด่านสุดท้ายได้แล้วนะฮะอ่ะว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็คร่าวๆทุกคนดูครับนี่คือ map ที่ผมจะสิงอยู่เนาะผมจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปถึงด่านสุดท้ายนู่นเลยนะฮะแบบไกลๆนู่นเลยเนาะเท่ากับว่าอีกนานอะมีอะไรให้ drop อีกเยอะแยะมีดาบ damage นู่นนั่นนี่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับเรียกได้ว่าตอนเนี้ยคนเล่นเกมนี้อยู่มา 70,000 กว่าคนผมว่าก็เดี๋ยวในอนาคตก็ลดแหละ เดี๋ยวในอนาคตมันก็ลดนะฮะเราไม่ต้องรีบครับตอนนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆชิวๆเอ้ยแต่ว่าดูจากสภาพแล้วเราต่อยมอนทิ้งไว้ก่อนได้เนี่ยใช่ปะเดี๋ยวไปตบโกคูตบพิกโกโลนะเนี่ยเอ้ยเนี่ยเนี่ยผมเหลือแค่นี้เองโกคูพิกโกโลเนี่ยไล่ตบให้หมดแล้วก็จบแล้วอะไรวะเนี่ยฮาโลวีนเลเวล1คืออะไรวะไม่รู้เลยเดี๋ยวพวกนี้ค่อยว่าละกันพยายามจะค่อยๆเล่นแบบโง่ๆไปก่อนละกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมแบบ no brain มากกับเกมนี้นะครับอ่ะประมาณนี้กันครับใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยแล้วกันนะครับใครที่เล่นอยู่ก็ค่อยเข้ามาแจมได้เดี๋ยววันว่างๆเดี๋ยวจะพยายามหาวันมาขึ้นไลฟ์แล้วกันหรืออาจจะไม่มีไลฟ์ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันเทพไปแล้วเด็ประเด็น ลง dungeon แล้วก็ไม่ต้องหรอกเพราะว่าผมเชื่อว่าน้องๆก็คงไม่ได้ลงกับผมอยู่แล้วเพราะทำไมฮะมีสคริปต์ปะเด Roblox มันมีสคริปต์ไงเราก็ไม่ต้องเล่นไงถูกป่ะ easy noob ปะเดโอเคประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับไป let's go เจอกันครับ